สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ สาม ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้นะคะมิ้นมาอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่นะคะให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถเก๋งทรงสปอร์ตตัวซีดานนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าลูกค้าตรงนี้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ หรือจะนัดหมายเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ เปิดให้บริการทุกวันนะคะ วันนี้มิ้นมีรถ Honda Civic FC หนึ่งจุด ห้า RS Turbo นะคะโฉมปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าสีขาวมุกคันนี้มาแนะนำนะคะ กับราคาที่เพชรยนต์ขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจอยากได้คุณรุ่นนี้นะคะ เข้ามาดูรายละเอียดข้อมูลรถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นพาไปชมกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัว Civic ตัวท็อปสุดของรุ่นคันนี้นะคะ มีอะไรให้ลูกค้าได้ดูกันบ้างนะคะสำหรับใครสนใจนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่องรถมือสองเพชรยนต์ by มิ้นเพชรยนต์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ ที่มิ้นพามาอัปเดตสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ตัวสีขาวมุกเดิมแท้โรงงานนะคะ และที่สำคัญไฟหน้าสวยมากลูกค้าไฟหน้านะคะ เป็น Full แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยนะคะ ดีไซน์นะคะ ทรงสปอร์ตเรียบหรูในสไตล์ของตัว Civic อยู่แล้วนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับ แอล อี ดี กระจังด้านหน้าดีไซน์มาแบบใหม่นะคะได้สีดำนะคะ ตัดกับตัวโลโก้ของตัว Honda นะคะที่เป็นตัวโครเมียมนะคะ และมาพร้อมกับในส่วนของโลโก้ตัว อาร์ เอส สีแดงนะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เพิ่มความสปอร์ต ความหรูหราให้กับเจ้าตัว Civic สุดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าที่เป็น แอล อี ดี มาให้เช่นเดียวกันนะลูกค้าคันนี้นะคะ ดีไซน์นะคะจะคุมโทนนะคะในลักษณะเป็นสีขาวดำนะคะลูกค้าใครอยากเข้ามาดูนะคะ นัดหมายนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามา รอปรับสภาพนะคะ คันที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าใครอยากเข้ามาดูรถที่พร้อมขายเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ สปาเบาะขัดสีขัดเงานะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกอย่างนะคะ บริการจากไฟแนนซ์อ่าบริการจากเพชรยนต์นั่นเอง มาดูในส่วนล้อแม็กลูกค้า ตัวนี้นะคะล้อแม็กสวยมากนะคะล้อแม็กได้เป็นสีปัดเงา two-tone นะคะ สีดำตัดน้ำตาลนะคะ เป็นสีลายเฉพาะของตัวเขายางมากับตัวรถเนี่ยนะคะยางได้เป็นยางกู๊ดเยียร์ด้วยนะคะ ลูกค้าสภาพรถสวยมากนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะว่าโครงสร้าง body ของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยชนรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมานะคะ นี่คือรถที่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นรถเดิมนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยชนมาเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บงานให้นะคะ อีกทีนึงนะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบรถนะคะ สไตล์นี้นะคะ ลูกค้า โทรเข้ามานัดหมายมาดูได้เลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านซ้ายนะคะของของกระจกนะคะก็จะมาพร้อมกับ Lane Watch ให้นะคะ Honda Lane Watch นี่นะคะระบบป้องกันความปลอดภัยของทาง Honda นะคะที่ใส่เข้ามาให้นะคะ Honda Lane Lane Watch นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กสวยมากนะคะแบบนี้โครงสร้างด้านหลัง body ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสวยงามมากคันนี้บอกเลยว่าจอดไม่นานแน่นอนนะคะมาพร้อมกับไฟด้านท้ายนะคะที่เป็นตัว C นะคะตรงรุ่นตรงปกของตัวเขาอยู่แล้วนะคะพร้อมกับโลโก้ของตัว Civic นั่นเองนะคะด้านหลังนะคะลูกค้าเดิมนะคะติดตั้งในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะแล้วก็ ด้านท้ายเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟทับทิมด้านหลังนะคะซ้ายขวานะคะแล้วก็ในส่วนของ กันชนท้ายนะคะก็จะเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีดำนะคะตัวนี้เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะสองจุดนะคะ กล้องถอยหลังมีให้นะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีโลโก้ตัว อาร์ เอส สีแดงแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวรุ่นอ่า หนึ่งจุดห้า นะคะตัว เทอร์โบนะคะตัว อาร์ เอส นะคะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเขานี่ในส่วนด้านหลังนะคะก็ มีที่เก็บของนะคะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย นะคะในส่วนนี้นะลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนะคะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่แล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะใส่มาให้ครบเลยนะในส่วนของโครงสร้างของตัวรถด้านหลังนะคะก็ถือว่าสวยงามนะคะลูกค้าคันนี้นะไม่ถือว่าไม่เยอะนะคะกับรถปี สองพันยี่สิบ นะคะและได้รถที่ถือได้ว่าเป็นรถที่อีกหนึ่งคันที่ยอดนิยมนะคะได้ตัวท็อปสุดสีขาวมุกด้วยคันนี้เนี่ยเข้ามาไม่ค่อยเยอะนะคะลูกค้า ใครมีโอกาสนะคะอยากเข้ามานะคะลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะในส่วนของอตัวที่เปิดประตูของตัวรถนะคะก็จะเป็นสีแบบโครเมียมแบบนี้นะคะกระจกปรับไฟฟ้ามาให้นะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกุญแจนะคะจะเป็นกุญแจแบบ keyless นะคะสามารถที่จะเปิดท้ายด้านหลังนะคะเปิดล็อกได้ที่กุญแจเลยเดี๋ยวมิ้นพาไปดูในส่วนของภายในกันหน่อยดีกว่าเนาะ ภายในนะคะลูกค้าถือว่าสวยมากนะคันนี้นะภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บนะคะด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะเดินด้ายตะเข็บด้วยสีแดงแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ ในส่วนของ ด้านหน้านะคะที่พวงมาลัย multifunction มีมาให้นะคะหน้าจอกล้องถอยหลังครบนะคะกุญแจได้เป็นแบบ keyless แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะลูกค้ามาพร้อมกับ